สวัสดีครับผมดรกรนะครับก็หลังจากได้ทำงานวิจัยเสร็จมาตั้งแต่ปี62นะครับแต่คิดค้นสำเร็จตั้งแต่ปี2 5 51นะครับเป็นงานวิจัยเกี่ยวกับการาทำให้สาราธรรมชาติมีประโยชน์ต่อในภาคาการเกษตรและก็สุขภาพของมนุษย์นะครับก็รวมไปถึง แตกลายไป,ไปใช้กับเครื่องยนต์ใช้กับน,น้ำมันนะครับเนื่องจากงานมันเกี่ยวกับการแตกตัวนะครับในที่นี้ก็จะเน้นพูดเรื่องการเพิ่มผลผลิตของพืชต่างๆในประเทศนะครับเนื่องจากผมเรียนทางด้านกเกษตรที่เกี่ยวกับพืชดินน้ำนะครับก็จะทำให้อ่ เข้าใจในวิธีการต่างๆที่จะสามารถาเพิ่มผลผลิตได้เพิ่มคุณภาพได้ลดต้นทุนได้นะครับก็ออกมาในรูปแบบของผลิตภัณฑ์นะครับผลิตภัณฑ์นี้ในตลาดตอนนี้ชื่อว่า RD 251นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากผลิตภัณฑ์พึ่งนะครับส่วน วิธีการทำอะไรต่างๆก็เข้าอยู่ในกลุ่มของไบโอเทคโนโลยีนะครับเป็นเทคนิคการทำสกัดสารให้ปลอดภัยให้ได้มาตรฐานไม่ให้มีจุลินทรีย์ก่อโรคกับโลหะหนักนะครับได้รับความนิยมาจากเกษตรกรทั่วประเทศเวลานี้ก็ชัดเจนที่สุดคือทุเรียนนะครับ เนื่องจากทุเรียนมีราคาแพงแล้วก็ลูกมีขนาดใหญ่ก็จะจะเห็นชัดเจนหน่อยนะฮะก็นับจำนวนลูกหรือว่าโดยรวมแล้วก็ถ้าเป็นเท่าตัวก็คือประมาณ3-5ถึงถึงเท่าตัวนะครับที่สามารถเพิ่มผลผลิตได้แล้วก็ใช้ง่ายนะครับส่วนนาข้าวก็ไร่หนึ่งก็200 50ากิโลถึง400รกิโลนะครับก็แล้วแต่ดินนะครับตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ประมาณสักสี่สถึงห้เปอร์เซ็นต์นะครับพืชไร่ก็สอดคล้องกันคล้ายคึงกันข้าวโพดก็แกนเล็กก็มีขนาดเม็ดที่ใหญ่จำนวนน้ำหนักก็ใกล้เคียงกับเปอร์เซ็นต์ของการเพิ่มผลิตข้าวนะครับส่วนอ้อยก็ อยู่ในระหว่างาพื้นเบสระหว่างา8ถึง11ตันก็จะเพิ่มขึ้นมาถึง22ตันนะครับอันนี้คือทำที่จังหวัดร,รบบุรีนะครับมันสำหรัหลังก็สามารถเพิ่มน้ำหนักแล้วก็สอดคล้องกันนะครับกับอ้อยนะครับจากเปอร์เซ็นต หรือว่า,าจำนวนไร่นะครับเคยได้ประมาณสัก4ตัน4ตันครึ่งก็จะได้ถึง7ตันนะครับถ้าถ้าดินดีกอ็อาจจะได้ถึง12ตันนะครับก็ชัดเจนเก็บข้อมูลมาหลายปีนะฮะตั้งแต่ปี62นี่ก็3ปีละที่ที่ที่ เกษตรกรยอมรับอย่างาทั่วถึงเนื่นองจากมีสื่อทางด้าน YouTube นะครับแล้วก็เพจ Facebook บอกต่อนะครับก็ทำให้สารตัวนี้เข้ามามีบทบาทช่วยเหลือเกษตรก,กรได้นะครับส่วนในในอ้อยอก็สามารถเพิ่มความหวานได้ ในมันสหลังก็สามารถเพิ่มเปอร์เซ็นต์แป้งได้ในข้าวหอมลิก็เพิ่มความหอมเพิ่มคุณภาพทําให้แกล่งขนาดไซส์ต่างๆของของผลผลิตเนี่ยก็จะผิวพันธุ์ต่างๆ,ๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีโรคนะครับผลิตภัณฑ์นอกเหนือจากสามารถเพิ่มน้ำหนักเพิ่มคุณภาพได้ ผลิตภัณฑ์ยังมีมีด้านทําให้คุณภาพในการแข่งขันในตลาดมีชัดเจนมากขึ้นแล้วก็ต้านทานโรคและแมลงผิวหรือว่ามเมล็ดหรือเนื้อก็จะมีลดหรือว่าไม่มีเลยในการทําลายของ มแมลงหนอนต่างๆนะครับอย่างทุเรียนเนี่ยส่วนใหญ่จะมีปัญหาเพีย้ยนะครับเพีย้ยเพี้ยแป้งก็จะมาทําลายมาเกาะที่เปลือกนะฮะก็ทำให้เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคในการส่งออกส่วนหนอนเจาะเปลือกหนอนชัเจาะเมล็ดอะไรเี็ย ของทุเรียนแรงต่างเนี่ยก็จะแทบไม่มีเลยนะครับรู้สึกที่รับแลจังหวัดอุตรดิตก็จะมีปัญหาในเกี่ยวกับนอนเจาะผลนอนเจาะเมล็ดเนี่ยครับส่วนี่ระยองอจันชุมพรตลาดจังหวัดที่ไม่ได้กล่าวถึงก็สามารถ ทำให้ชาวสวนท,ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับจาก8ปดแสนก็จะได้ประมาณสักล้านล้านสี่นะครับจากหนึ่งล้านที่ชุมพรล่าสุดก็ได้ประมาณ5ล้านนะครับผลิตภัณฑ์นี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมีส่วน ที่จะช่วยพัฒนาประเทศเป็นเป็นความมั่นคงทางาด้านเศรษฐกิจอย่างอย่างทีน่น่าจะมีการผลักดันจากหน่วยงานภาครัฐแล้วก็หน่วยงานเอกชนนะครับตัวนี้น่าน่าผลักดันมากนะครับไม่ใช่เน้นเพื่อที่มาพูดวันนี้ไม่ใช่เน้นที่จะมาขายของนะครับ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็มีธุรกิจเกี่ยวกับการเกษตรอยู่นะครับมีมีสวนยางมีมีการทําพืชหลายอย่างหลายร้อยไร่นะครับก็ไม่มุ่งเน้นผลกําไรเพื่อกอบโกยอ,อะไรนะครับก็มีลักษณะที่มองเห็นความสำคัญว่า ตัวเองคิดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันมีประโยชน์นะครับมีประโยชน์ที่สมควรอย่างยิ่งที่จะมีการานำไปแพร่หลายให้กเกษตรกรได้นำไปใช้นะครับทั้งด้านปริมาณคุณภาพก็สามารถมองชัดเจนได้แต่กระแสต,ตอนนี้ก็มี ทราบเั็นดีอยู่แล้วว่าปุ๋ยก็มีราคาสูงและอย่างหนึ่งก็อาจจะขาดแคลนตลาดบา,บางครั้งเนี่ยถ้าเราไม่มีทางออกก็จะพบกับความเดือดร้อนนะครับในการผลิตทำให้พืชผลทางการเกษตรของประเทศลดลงไม่เพียงพอพืชอาหารต่างๆก็ไม่เพียงพอต่อการต้องการของอมนุษย์และ สร้างไรายได้ก็จะทำให้ประเทศาขาดไรายได้ไปนะครับทางเลือกที่ดีก็จะเสนอ Rd 2 5 1นะครับนำไปเป็นหลักในการทดลองว่าเราสามารถลดต้นทุนปุ๋ยยาได้มากน้อยแค่ไหนก็ต้องลองกันนะครับแต่ท่านที่ต้องการลองอหรือ,รอสนใจยังไงก็พิมพ์ ใน Google นะครับ R D สองห้าหนึ่งก็จะขึ้นมาให้เห็นแหล่งซื้ออะไรต่างๆก็จะมีหลายหลายแหล่มมีตัวแทนหลายที่แต่ไม่ได้วางร้านค้านะครับอาจจะมีร้านค้าบางบางร้านนำไปวางเพราะวางแล้วคนกเกษตรกรทั่วไปค่อนข้างที่จะไม่รู้จักนะครับค่อนข้างที่จะ ต้องการอธิบายเยอะแต่รอให้ระยะหนึ่งมีการพูดคุยบอกต่อกันก็คงจะใช้เวลานิดนึงก็คงจะรู้กันนะครับนอกจากนั้นก็ยังต่างประเทศก็ยังนำไป,ไป,ไ,ปไปใช้นะครับอย่างเวียดนามมาเลเซียก็นำไปประเทศลาวก,ก็มีไปนะครับก็เกี่ยวกับทุเรียนแก้มังกรนะครับตัวนี้นอกจากจะเก่งเรื่องพืช เพิ่ผมผลผลิตแล้วยังเก่งเรื่องอาการปรับปรุงโครงสร้างดินปรับสภาพน้ำเน่า,น,าน้ำเสียสัตว์น้ำแล้วก็ช่วยลดโรคและ,มะแมลงในพืชนะครับและทำให้อากาศบริสุทธิ์ขึ้นนะครับเนื่องจากการแตกตัวของอของเสียต่างๆไม่ไม่ไม่หมักหมมใช้เวลานานเกินไป ทำให้โครงสร้างดินดีไม่ให้เหมาะสมต่อการวางไข่ของมแมลงนะครับแตอ่อย่างไรก็ดีถ้า,าไม่มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเราเรงเห็นว่า,าควรจะนําเทคโนโลยีมาช่วยเลยมีโครงการนะครับวันที่สองนี้ก็จะเริ่มไปทดสอบโดนนะฮะก็สั่งโดนมา4ตัวนะครับโครงการนี้ก็ สั่งรถมาหนึ่งคันนะครับก็รวมๆแล้วโครงการนี้ก็ประมาณ2ล้านเพื่อ,อทดสอบแล้วก็ในในแปลงของตัวเองก่อนแล้วก็ลง YouTube ล,ลงผลไปตลอดนะครับถามให้สะดวกสบายขึ้นณนะเวลานี้ประเทศไทยก็เกรรษตรกรต่างๆก็มีพฤติกรรมเปลี่ยนไปนะครับก็จะไม่ค่อยอ ทำเกษตรกันเท่าไหร่เนื่องจากงานหนักหรืออะ,อะไรเขาเรียกว่าลำบากเกินไปนะครับก็จะอาศัยเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับก็จะฉีดให้เกษตรกรดูนะครับก่อนถ้าได้ผลอย่างไรนะครับก็จะ,อ,ะอาจจะไปช่วยเกษตรกรที่เข้าไม่ถึงแหล่งทุนหรือว่า ไม่มีเงินซื้อปุ๋ยซื้อยาอันนั้นก็คงจะเข้าไปช่วยนะครับส่วนาการรับจ้างฉีดหรืออะไรต่าง,างๆก็ยังไม่ได้คิดนะครับก็จะจะ,จะทดลองให้เห็นก่อนทางบริษัทหรือว่าผมเองเนี่ยก็ติดต่อทางนายกาสมาคมโดนเธ่รกาเกษตรนะครับแต่ก็เขาก็มีความชำนาญแล้วก็มี การดำเนินง,งานมาหลายปีแล้วก็เป็นแหล่งที่ที่นำโดนมามาให้ทางบริษัทแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงนะครับก็เดี๋ยวก็อยากจะให้ติดตามกันนะครับส่วนงานอีกตัวหนึ่งของผมก็มีาสารสกัดจากนมพึ่งเกษรพึ่งให้ได้พลังงานทำให้ เกิดการแตกตัวทำให้เคลื่อนเคลื่อนย้ายสารใน,ในภายในร่างกายโดยการหยดลงไปในน้ำห้หยดนะครับต่อน้ำหนึ่งแก้วง่ายๆนะครับก็ดื่มช่วงเช้า,ากลางวันบ่ายนะครับแต่แต่ไม่ไม่แนะนำให้ดื่มกลางคืนนะครับเดี๋ยวจะนอนไม่ค่อยหลับเพราะว่ามันทำให้ออกซิเจนเยอะ ครเบอวไซน้อยก็จะทำให้ตื่นตัวอยู่ก็ประมาณสักบ่ายบ่ายสี่โมงห้าโมงก็เราก็ดื่มไปนะครับอันนี้ก็ตัวนี้ยังไม่ได้วางขายนะครับเนื่องจากเรียนเกษตรมาก็คงจะไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับอาหารการกินนะครับแต่ว่ามีไว้เพื่อ แจกจ่ายให้กับเกษตรกรหรือว่าคนป่วยทําให้เลือดตกค้างจากสารเครมีแะไรต่างก็จะ,จะจะจะช่วยได้แล้วก็โรคเกี่ยวกับเลือดต่างเนี่ยทำให้คุณภาพเลือดดีมากเซลล์ใหม่เกิดขึ้นมาดีเหมาะสําหรับคนที่อ,อยู่ไกลไปหาหมอไม่ทันหรืออะไรเงี้ยก็จะดื่มแล้วก็ทําให้ป่วยน้อยลงแล้วก็ อายุยืนนะครับหน้าตาแจ่มใสนะฮะก็แพ้ยาแรางต่างก็ช่วยได้เยอะก็มีคนเป็นโรคหลายโรคนะครับนำนำไปช่วยนำไปดื่มไปอะไรก็ช่วยให้ดีขึ้นมานะครับฟื้นฟื้นตัวเร็วนะฮะตัวน,นี้ไม่ใช่รักษานะก็ก็ก็เป็นฟื้นตัวเร็วโรคร้ายอะไรต่างๆที่ท,ท,ที่ที่ต้องห้าม <t> นะฮะ <itor> บางทีพูดไปก,ก็ก็จะมีผลไม่ดีอย่างโรกมะเร็งโรคเอโรคอะไรเบาหวานอะไรต่าง announcing. เนื่องจากไม่ให้หมอนะฮะก,ก็ก็จะพูดเต็มไม่ได้แต่ว่าโดยพื้นฐานมนุษย์แล้วเนี่ยท้าร่างกายมีภูมิต้านทานหรือว่าแข็งแรงนะครับโรคหวัดอะไรต่างเนี่ยก็จะไม่เป็นนะครับก็มีประโยชน์นะฮะตัวนี้ก็ มีมีการแจกนะครับแจกสูสส่คนที่มีปัญหาก็ได้รับการยอมรับส่วนส่วนตัวประหยัดน้ำมันนะครับชื่อว่าออยพัสนะฮะแต่ว่าตัว,ต,วตัวสกัดของนมพึ่งนี่ชื่อว่าอ e ีอีมูนนะฮะเป็นเป็นตัวที่เพิ่มภูมิต้านทานให้มนุษย์นะครับแต่ก็ ไม่ได้วางขายนะครับบอกบอกก่อนนะฮะไม่ใช่ทำเป็นธุรกิจเกี่ยวกับการาเหมือนวงการแพทย์นะครับแต่เราเรียนกเกษตรมาเรารู้จักการแปรรูปรู้จากการแตกตัวอของดินของน้ำของปุ๋ยอะไรต่างเนี่ยการทำงานของพืชน,นะครับเราก็เลยนำน,น้ำมัน พืชต่างๆเนี่ยมามาทำให้มีศักยภาพในการชี้นำชักนำใหอ้อิเล็กตรอนโปรตอนในในน้ำมันนะฮะ,ะวิง่งเปลี่ยนรูปให้ให้เล็กลงแล้วก็สะสารที่ที่ผสมในน้ำมันรวมตัวแล้วก็เผาไหม้ได้หมดจดนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำหนเหลืองนะฮะก็ปลอดภัยนะครับก็เป็นหยดหยดประมาณประมาณหยดประมาณนี้ครับเนี่ยน้ำมันประมาณนี้ก็บีบประมาณนี้ครับต่อต่อ,ต,อต่อน้ำมันหนึ่งถังนะครับน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็หยดลงไปหรือว่าเติมน้ำมันเต็มถังก็หยดลงไปขวดนี้ใช้ได้สิบหกครั้งนะครับขวดนี้ใช้ได้สิบหกครั้งนะครับแค่นี้แหละครับง่ายไม่มีอะไรนะครับเป็นน้ำมันไม่ได้ทำให้เครื่องยนต์พังหรือทำให้เกิดสนิมนะครับทำให้น้ำมันเครื่องเกาะเกาะ,ะห้องแคงในบอดี้ภายในอะเกาะแน่น ไม่ไม่ไม่มีหยดน้ําก็ช่วยได้บํารุงรักษาเครื่องส่วนใส่น้ำมันเชื้อเพลิงก็วิ่งวิ่งเร็วมากกําลังบิดแรงต่างก็จะจะเยอะเครื่องเครื่องก็จะแอร์ก็จะเย็นเครื่องก็เสียงดังก็จะเงียบน้ำมันไฮดรอลิกก็ใส่ได้พวกฟลิปก็จะมีแรงขึ้นสิบล้อขึ้นขึ้นเนินขึ้นเขาไม่ไหวลบพ่วงแรงต่างนะครับก็เอาตัวนี้ไปใส่ สิครั้งนะเนี่ยขวดเล็กๆเนี่ยใช้ได้16ครั้งครึ่งซีซีต่อครั้งอนะ่ะก็ไม่ได้แพงอะไรนะฮะก็ไม่ได้มีไปทำลายอะไรไม่มีปัญหาไม่มีจุดอ่อนนะครับส่วนวนกลับมาหาอีมูนนะครับอีมูนก็ไม่มีสารตกค้างไม่มีผลข้างเคียง ใช้ได้ทุกคนไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่นะครับคนคนเป็นตั้งคันต่างๆใช้ได้หมดนะครับก็ประมาณนี้ครับอันนี้ก็ไม่ต้องแกะก็ได้กับน้ำเหลืองอัมพันธ์นะครับขวดประมาณนี้เนี่ยก็วันนี้มาพูดก็เป็นเป็นโปรดักที่ที่ตัวเองคิดนะครับ คิดขึ้นมานะฮะก็ในการเกษตรก็เนี่ยอย่างาพวกชาวบ้านาหรือว่าเกษตรกรหรืออะไรเริ่มรู้จักละนะครับในวงการทุเรียนคนเก็บหรือว่าพวกลง้งพวกอะไรเริ่มเริ่มเห็นผลเริ่มคุยกันนะครับก็จะเป็นจุดแข็งของประเทศไทยนะครับสำหรับ ทุเรียนบ้านเราหรือว่าพืชบ้านเราก็มี Rd สองห้าหนึ่เนี่ยเป็นจุดแข็งก็ทำให้เกิดการแข่งขันในตลาดโลกได้นะครับอย่าลืมนะครับประเทศไทยก็มีพื้นที่สามอยยีล้านไร่นะครับก็ทำการเกษตรก็เจ็ดเจ็ดกว่าล้านัวรเรือนนะครับตอนนี้อาจจะเพิ่มแล้ว นะฮะก็สิหล้านยีสล้านนี่ก็ทำการเกษตรกันและอีกอย่างกลับบ้านนะฮะไปไปอยู่บ้านงานไม่มีในในเมืองเดี๋ยวนี้อยู่ต่างจังหวัดก็ทำธุรกิจได้ทำเกษตรก็ขายใน Facebook บ้างขายใน YouTube บ้างขายในเพจบ้าง อยู่กลางไร่กลางนาถ้ามี WiFI หรือมีมีคลื่นนี่อะไรเงี้ยก็สามารถเหมือนเหมือนเดิมก็ะทำธุรกิจได้เพราะฉะนั้นคนก็จะหลั่งไหลออกไปอยู่ต่างจังหวัดเยอะที่ดินต่างๆก็คงจะไม่ไม,ไม่ไม่แพงขึ้นมากเหมือนเดิมเพราะคนไม,ไม่ไม่มากระจุกเพราะฉะนั้นในการทำการ,กรเกษตรหรืออะไรต่างๆคุณภาพสำคัญนะครับรสชาติสำคัญ ที่จะไปแข่งขันและทําให้ลูกค้าติดใจนะครับก็ตอนนี้ก็เป็นอโอกาสที่ดีสําสหรับแนวรุกของเรานะครับก,ก็จะมีการาเปิดเขาเรียกว่าการแตกลายาการทำงานออกไปเป็นการทำงานเชิงรุกนะครับก็จะเป็น ต่อไป Youtube ก็จะมีภาพโดนแท,แทบแทบทุกครั้งนะครับแล้วก็ประกอบกับวิชาการที่ที่คุยเขาเรียกว่าเสริมแล้วก็แฝงไว้นะครับให้คนได้ชมมีประโยชน์นะครับท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีแล้วก็นำเทคโนโลยีเปิดใจนำเทคโนโลยีที่ดีของ คนไทยด้วยกันนะครับต่างประเทศยังไม่เห็นความสำคัญนะฮะก็ขอให้คนไทยอมองเห็นและทดลองหาวิธีการของตัวเองให้เหมาะสมเพราะว่าดินน้ำอากาศพื้นที่ต่างๆจะไม่เหมือนกันจะมีความเฉพาะนะครับก็หวังว่าทางเราเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับทุกท่าน ท่านผู้ชมที่เป็นเกษตรกรหรือว่าไม่ใช่เป็นเกษตรกรก็ได้พิจารณาละกันว่า,าในการใช้สาราจากงานวิจัยเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับนำไปใช้อาจจะฉีดเองหรืออาจจะใช้โดรนนะครับก็ลองใช้ดูนะครับก็ไม่ไม่ไม่เยอะอะไร ก็ประมาณ20ซีซีต่อหนึ่งไร่นะครับโดยประมาณนะครับไม่ว่าพื้นน้ำพื้นดินพ,พื้นใบพืชหรืออะไรต่างๆก็ทำให้ได้ผลละนะครับได้ผลกันทั่วนะครับก็มีสโลกแกนนะครับสุขสบายใจกำลังเต็มสวนนะครับก็ได้พิมพ์ลงเสื้อไปนะครับาทางผมดกรกรสุกเกษมก็เป็นกรรมการ ผู้จัดก,การนะครับเป็นเจ้าของนะครับบริษัทอิมูนซินเนียนะครับอิมูนแปลว่า,าภูมิต้านทานนะครับซินเนียแปลว่า,าพลังนะครับก,ก็พลังงานาโดยรวมแล้วก็เป็นบริษัทที่เกี่ยวกับพลังภูมิต้านทานของพืชของดินของน้ำแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อคนต่อไปครับสวัสดีครับ ลูกอะไรอยู่หรือคนงามดอกเตอรเขาถามคุณงามปลูกต้นอะไรทุเรียนมังคุดละมุดหรือว่าลำใยญอยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี